สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้านะคะ วันที่ 12 มิถุนายน 2557 ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณชลพร ณ พินทากร และดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ
ค่ะการเร่งสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติเป็นภารกิจเร่งด่วนของคสช.ในช่วงนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของการเร่งชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราให้กับนานาชาติที่ได้ว่าจับตามองสถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเรามาโดยตลอดนะคะเมื่อวานนี้หัวหน้าคสช.ค่ะก็ได้หารือตัวแทนจากกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตไทยแล้วก็กงสุลใหญ่ประจำประเทศต่างๆก็เพื่อทำความเข้าใจในรถแมพนะคะเพื่อที่จะนำไปชี้แจงข้อมูลต่อนานาชาติให้เข้าใจต่อสถานการณ์ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะคะพร้อมด้วยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองหัวหน้าคสช.ที่ดูแลงานด้านความมั่นคงและก็งานทางด้านการต่างประเทศได้เชิญผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศ 17 คนซึ่งนำโดยนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตไทยและกงสุลใหญ่ที่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆรวมถึงสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียรวมทั้งหมด 23 คนประชุมชี้แจงแนวทางและก็แผนดำเนินการหรือว่ารถแมพของคสช.เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการสร้างความเข้าใจกับประเทศต่างๆค่ะโดยหัวหน้าคสช.ยืนยันนะคะว่าขณะนี้การทำงานทุกด้านของประเทศกำลังขับเคลื่อนแล้วก็ยอมรับว่าการเข้าควบคุมอำนาจการปกครองในครั้งนี้ไม่สามารถทำให้ทุกประเทศเห็นชอบและคงไม่ต่อต้านแต่จะเร่งทำความเข้าใจและคาดหวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายลงหากประเทศต่างๆได้ทราบเจตนารมณ์แล้วก็ย้ำนะคะว่าคสช.ต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยในประเทศมีความสมบูรณ์มีฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปฟังเสียงหัวหน้าคสช.ชี้แจงเมื่อวานค่ะ
วันนี้ประเทศไทยไม่สามารถจะอยู่ประเทศเดียวในโลกได้ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าทุกคนทราบดีว่ารายได้ผลประโยชน์ของประเทศชาติต่างๆเหล่านั้น ส่วนใหญ่นั้นจะมาจากการส่งออกทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการส่งออกเหล่านั้นก็มีความสัมพันธ์กับทุกประเทศในโลกที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเรามาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการที่จะให้ทุกประเทศเห็นชอบกับเราในเรื่องที่เราออกมาทำงานในครั้งนี้นั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องคำนึงถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเรา นะครับ ผมคงไม่ได้ให้ท่านไปต่อต้านไปประท้วงกับเขาโดยตรง ผมว่าคงไม่ใช่ หน้าที่ของพวกเราก็คือในการสร้างความเข้าใจระหว่างกันให้ได้ แต่ในส่วนของเขาจะผ่อนคลายอะไรอย่างไรนั้น ก็คงจะต้องเป็น สิ่งที่เราก็วาดหวังไว้
ขณะที่ทางด้านท่านทูตวีรชัยนะคะนายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ระบุนะคะว่านานาชาติส่วนใหญ่นั้นมีความเข้าใจเพราะว่าได้ติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงภาคธุรกิจขนาดใหญ่ที่ยังเชื่อมั่นแล้วก็พร้อมลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยค่ะ ทางด้านนายมาริศเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย ก็ได้ชี้แจงสถานการณ์ของไทยต่อทางการออสเตรเลีย ซึ่งก็มีความเข้าใจที่ดีขึ้น ส่วนภาคเอกชนยังคงเชื่อมั่นในไทย ทั้งนี้ค่ะจะขอเข้าพบกับทางผู้บัญชาการสูงสุดของออสเตรเลีย เพื่อหารือถึงเรื่องการลดระดับความร่วมมือทางการทหาร ที่เชื่อว่าความสัมพันธ์นั้นยังเป็นไปในทิศทางที่ดี ทางด้านนางนงนุชเพชรรัตน์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีก็ระบุนะคะว่าท่าทีเยอรมนีนั้นไม่ได้ลดทอนความสัมพันธ์กับไทย แต่มีความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และธุรกิจขนาดใหญ่นั้นยังคงเชื่อมั่นและก็ลงทุนในประเทศไทยต่อไป มีเพียงธุรกิจ SME ที่ต้องเร่งทำความเข้าใจมากขึ้น โดยจะนำแนวทางการหารือในครั้งนี้ไปชี้แจงต่อรัฐบาลเยอรมนีต่อไปค่ะทางด้านเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันดีซีคุณวิชาวัฒน์อิสระภักดีนะคะ ซึ่งก็ได้นำรถแมพของคสช.ไปชี้แจงต่อทางการสหรัฐก็ทำให้มีความเข้าใจที่ดีขึ้น แต่ว่ายังห่วงการประกาศเคอร์ฟิวในหลายพื้นที่ อย่างไรก็ดีค่ะจะใช้ความสัมพันธ์กับภาคธุรกิจที่มาลงทุนในบ้านเราสร้างความเข้าใจแล้วก็เชิญชวนให้เข้ามาลงทุนค่ะ
นอกจากเรื่องของการทำความเข้าใจกับทูตต่างๆ เพื่อให้ไปทำความเข้าใจกับนานาชาติแล้วนะคะคสช.เองก็เร่งทำความเข้าใจอีกหนึ่งช่องทางก็คือการทำความเข้าใจกับสื่อต่างชาติ เพื่อให้การนำเสนอข้อมูลถึงสถานการณ์ในประเทศไทยเป็นไปอย่างถูกต้องค่ะ โดยก็ชี้แจงนะคะถึงเหตุผลที่คสช.ต้องเข้ามาบริหาร